คนวันนี้เราจะมา ถ่ายทำคลิปแบบมืออาชีพนะคะ ตั้งเวลาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายทำนะคะ เราสามารถตั้งเวลาได้นะคะ ก่อน กดนะคะเราเข้ามาที่บวกแล้วเราก็สามารถเลือกวินาทีได้ตามที่เราชอบเนาะหรือจะไปเลือกเพลงก่อนอะไรก็ได้นะคะ ก่อนถ่ายทำนะคะ เราก็ดูนะคะ สังเกตดูตรงนี้นะคะ จับเวลาค่ะทุกคนจะมีตรงนี้นะคะคำว่าจับเวลาเรากดเข้ามาที่คำว่าจับเวลานะคะ ก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะคะสามวินาทีนะคะ สามวินาทีแล้วก็สิบวินะคะ อ่ะ เพราะว่าทำออกมานะคะเพื่อที่บางทีมือเราเราจะ รีวิวหรือถ่ายทำวิดีโอ เกินที่มือเราจะเอื้อมใช่ไหมคะเราก็ตั้งเวลาไว้นะคะ อ่ะถ้าเราอยู่ไกลๆเราอยู่ไกลๆเราอยากจะถ่ายทำไกลๆเราก็ตั้งสิบวินาทีนะคะถ้าอยู่อ่ะใกล้ๆเนาะ เราก็ตั้งสามวินาทีนะคะกดมาที่สามวิก็เริ่มถ่ายทำกดที่เริ่มถ่ายทำนะคะอ่าเวลาเขาก็จะเดินนะคะอ่าอย่างเราก็จะทำอย่างนี้นะคะอ่าจะเออะไรเงี้ยค่ะแบบ <laughs> นะคะเหมือนเรา ไม่ได้ตั้งใจถ่ายใช่ไหมคะเหมือนเราทำเนียนๆไปค่ะ เนาะทุกคนลองไปทำกันนะคะตั้งเวลาก่อน ตั้งเวลาก่อนที่เราจะ ทำนะคะจะได้มืออาชีพขึ้นเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ